โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ คนที่กำลังเริ่มต้นที่จะเข้าเรียนกันในวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเรานัดกันนะครับที่จะมายิงจรวดขวดน้ำนะครับ โดยที่ทางโรงเรียนจุฬาภรณ์ของเราเนี่ยนะครับ ก็จะมีกิจกรรมจรวดขวดน้ำซึ่งในช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่จะต้องเตรียมนักเรียนนะครับ เพื่อทำใบสมัครการแข่งจรวดขวดน้ำระดับประเทศนะครับ ซึ่งในใบสมัครเนี่ยเขาจะต้องมีการทดสอบเบื้องต้นนะครับ ของจรวดขวดน้ำ แต่เนื่องจากครับสภาพอากาศตอนนี้นะครับ ฝนมันตกนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดยาวนะครับ นักเรียนส่วนใหญ่ก็จะกลับบ้านกัน ทางคุณครูหรือกิจกรรมจรวดขวดน้ำเนี่ยก็เลยจะมาทำคลิปวิดีโอนะครับ อธิบายวิธีการ ยิงจรวดขวดน้ำเบื้องต้นนะครับ ให้นักเรียน แล้วก็นักเรียนก็จะไปฝึกนะครับ ซึ่งส่วนประกอบที่เราจะต้องมีนะครับ ก็คือ 1 จรวดขวดน้ำนะครับ จรวดขวดน้ำที่เรามีตอนนี้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นจรวดน้ำที่ทำมาแบบเบื้องต้นจริงๆ จะใช้ขวดขนาดประมาณ 600 มิลลิลิตรนะครับจำนวน 2 ขวด ก็คือเราไปซื้อโค้กมาขวดประมาณ 15 บาทในสมัยนี้ครับ แล้วก็ <coughs> ใช้ขวดโค้กก็ได้ขวดเป๊ปซี่ก็ได้นะครับ เราก็จะตัด ก็จะตัดคือใช้ 2 ขวด ขวดนี้จะเป็นขวดที่ไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็คือส่วนหัวก็คือจะใช้ขวดอีกขวดหนึ่งซึ่งตัดเอาส่วนหัวมาเสียบนะครับ แล้วเราก็จะใช้ดินน้ำมันนะครับ เพื่อ เพิ่มน้ำหนักของหัวจรวดนะครับ เพื่อให้เวลาจรวดไปเนี่ยมันจะโค้งตกลงมาในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถตั้ง CG ของมันเนี่ยโดยใช้นิ้วแค่นิ้วเดียวนะครับ CG ของมันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับดูให้มันสมดุลนะครับ ประมาณนี้ <coughs> ทีนี้ส่วนหัวจรวดตรงนี้ครับ ก็แล้วแต่แต่ละทีมจะทำยังไงนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปก็คือพยายามทำจากหัวของไม้แล้วก็ใส่ท่อ PVC ไว้นะครับ ซึ่งนี้ก็คือได้จากของเก่าหมดเลยนะครับ อันนี้คือของเก่าหมดเลย ส่วนตัวที่สำคัญครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวของฟิน ฟินก็คือปีกเนี่ยครับ ซึ่งมันจะมีหลายรูปแบบมากนะครับ สำหรับของเราเนี่ยก็จะเอารูปแบบในเชิงประมาณว่า เป็น เขาเรียกอะไรเดี๋ยว <coughs> สี่เหลี่ยมเนาะสี่เหลี่ยม คางหมูนะครับ <coughs> นั่นส่วนประกอบที่หนึ่งคือต้องมีจรวดครับ <coughs> ซึ่งนักเรียนก็เดี๋ยวจะทำและก็ลองเทสดูนะครับ แต่นี้เป็นการทดสอบเบื้องต้นของสนามนะครับ ขั้นที่2ต่อมาครับ ส่วนที่2ต่อมาคือ จะต้องมีแท่นยิงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแท่นยิงนะครับ นี่คือแท่นยิงจรวดขวดน้ำและก็สนามจรวดขวดน้ำของโรงเรียนเรานะครับ ตอนนี้ สนามจรวดขวดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แต่เนื่องจากฝนตกนะครับ ก็เลยไม่สามารถทดสอบ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าสนามจะเป็นยังไงนะครับ <coughs> ตอนนี้เรามีแท่นยิงเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแท่นยิงก่อน เดี๋ยวพาไปดูแท่นยิงนะครับ วันนี้ฝนตกครับเลยใช้เวลาช่วงเช้าหลังจากเข้าแถวนะครับตอนนี้นักเรียนก็คงจะเตรียมตัวเรียนกันนะครับส่วนคุณครูก็ เดี๋ยว จะเข้าสอน นะครับแต่ว่ายังมีเวลาอยู่ตรงนี้นะครับเนื่องจากฝนตกนะนักเรียนก็เลยมาไม่ได้นะครับ <coughs> ทีนี้ เราจะต้องประกอบด้วยเนี่ยอันนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ ก็คือมีปั๊มลมนะครับ ไว้สูบลม อัดเข้าไปในจรวดนะครับอันที่สองก็คือมีเกจวัด ความดันนะครับซึ่งเราใช้เกจที่ติดมากับตัวของ ปั๊มลมเลยนะครับเพื่อความสะดวกนะครับในการทดสอบเบื้องต้นแต่เดี๋ยวพอเรา ช่ำชองขึ้นนะครับเราก็จะมีเกจวัดความดันที่มาตรฐานกว่านี้นะครับแต่เราใช้ในส่วนนี้ก่อน อันที่สำคัญครับ ก็คือตัวนี้ครับก็คือแท่นยิง นะครับแท่นยิงจรวดขวดน้ำก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ของเรียนเราก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาบรรจุ จรวดขวดน้ำกันนะครับ ก่อนอื่นจะต้องไปหาน้ำมาก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาน้ำ โอเค เดี๋ยวกลับวิดีโอนิดนึงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมา ใส่น้ำกันในจรวดนะครับซึ่งน้ำที่เราใช้เนี่ยน้ำอะไรก็ได้นะครับ น้ำฝนก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ฝนกำลังใกล้จะตกหนักแล้วนะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ครับเราจะมีถ้วยตวงนะครับ สมมุติวันนี้เราใส่ประมาณสัก200มิลลิลิตรลองดูนะครับเราใส่ประมาณ1 ใน 3ก็ได้นะครับหรือตอนนี้ผมตวงมาได้200มิลลิลิตรผมก็จะใส่ ประมาณ200มิลลิลิตรก็คือประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนนี้แล้วกันนะครับแล้วแต่การทดลองของแต่ละคนนะ ทีนี้ เมื่อใส่แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะเอาไปใส่ที่แท่นยิงนะครับ ใครที่ไม่เคยเล่นจรวดขวดน้ำก็ลองมาเล่นดูนะครับสนุกครับ แล้วก็ประหยัดด้วยครับไม่แพงครับ <laughs> ได้ความรู้เยอะด้วยนะครับ อยู่ที่มุมมองครับ <laughs> โอเคทีนี้ <coughs> เราก็จะเอาจรวดขวดน้ำเนี่ยใส่เข้าไปเดี๋ยว เนื่องจากผมอยู่คนเดียวหมดเลยนะครับทุกอย่างทำ <laughs> เดียวเลยว่าฝนตกไม่พานักเรียนมานะครับ เราก็จะใส่นะครับ ของเราก็จะ วางนี้เพื่อไม่ให้น้ำไหลออกนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะครับว่า มันจะไปยังไงนะครับขั้นที่หนึ่งก็คือเราต้องเล็งครับ เล็งให้ ตัวจรวดขวดน้ำเนี่ยพยายามไปให้ตรงที่สุดเพื่อที่ไปยังเป้าหมายที่เราต้องการใช่ไหมครับในกติกามันจะมีตารางอยู่ทั้งหมด25ช่องนะครับเราต้องยิงไปตามที่เราวางแผนไว้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกติกาแป๊บนึงนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้เตรียมกติกาไว้นะครับก็คือด้านหน้าที่ทุกท่านเห็นนะครับมันจะมีขวดน้ำนี้ <laughs> ไอ้นี้ขวดน้ำนี้ไว้แค่ทำรอยมาร์กไว้เฉยๆแต่มันจะมีธงเห็นไหมครับมันจะมีธงอยู่ฝั่งนู้น ซึ่งธงฝั่งนู้นก็คือ เขตที่ถึง50เมตรพอดีเราจะต้องยิงให้เกินธงนั้นนะครับต้องยิงให้เกินธงนั้นแล้วก็ไปยังหลังของธงนั้นตรงนั้นจะมีตารางอยู่ทั้งหมด25ช่องนะครับก็คือช่องละ1เมตรเอ้ยจำไม่ได้25หรือเปล่านะครับ5คูณ5ได้25พอดีประมาณ25ช่องนะครับแต่ละช่องก็จะมีคะแนนอยู่นะครับตอนนี้สมมุติเรายิงจรวดไป5ตัวนะครับแต่เรายิงวันนี้ทดสอบเครื่องต้นแค่1ตัวนะครับเราจะยิงดูว่าเราเล็งที่คะแนน10คะแนนไว้ เราจะได้กี่คะแนนตามที่เราวางแผนไว้นะครับซึ่งสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือสร้างจรวดที่ควรจะเป็นตัวมาตรฐานเดียวเหมือนกัน2อัดความเร็วลม ในระดับที่เราทดลองนะครับ ปริมาณน้ำเราควรจะใส่เท่าเดิมตลอดนะครับและเราก็จะเปลี่ยนความดันที่เปลี่ยนไปนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเล็ง ตรงนี้นิดนึงนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับก็คือสูบลมครับ ตอนนี้ ทดลองคนเดียวนะครับแต่ว่าในทีมจะมี2คนนะครับก็สามารถช่วยกันจับจรวดได้ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ 1 2 3 4 5นะครับตอนนี้จรวด พร้อมที่จะปล่อยแล้วนะครับ เราเห็นว่าลมจะไม่รั่วออกนะครับแล้วก็ทุกอย่างน่าจะตรงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง จับขาแน่นๆนะครับจับขาแน่นๆแล้วก็นับ1 2 3ไป โอเค เมื่อเราเห็นจรวดของเราแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะไปดูกันว่ามันไปลงที่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเลยครับ เมื่อกี้มันยิงไปแล้วนะครับน้ำกระเด็นเลยนะครับ นี่คือสนามของเราจริงๆก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้อาจจะลำบากนิดนะครับตอนนี้อากาศไม่ฝนไม่ตกมากเท่าไหร่แล้วนะครับ เสียดายมากเลย แต่ไม่เป็นไรครับนักเรียนต้องเรียนหนังสือครับในคาบแรก เรามีเวลา น้อยครับแต่เรา พยายามครับตอนนี้เห็นฮะ จรวดของเราตอนนี้เมื่อกี้ผมใช้การสูบลมไป5ครั้งคำว่า5ครั้งของผมคือเป็นตัวกำหนดนะครับแต่จริงๆแล้วเราต้องวัดจากตัวของสเกลของมันเนาะแต่เราวัดไม่ได้นะครับเพราะว่าอุปกรณ์เรา ยังอยู่ในระดับเบื้องต้นนะครับปรากฏว่า ตอนเรา สูบไป5ครั้ง5หรือ6ไม่แน่ใจเมื่อกี้นะครับเราจะพบว่าจรวดของเรานะครับ พุ่งมา เกินตารางที่เรากำหนดไว้เนี่ยครับมันมาอยู่ตรงนี้ นะครับ แน่นอนครับ <coughs> มันก็เป็นการยิงเบื้องต้นในครั้งแรกนะครับในครั้งแรกเราก็จะเห็นว่า เรา ต้องการนะครับ ให้จรวดของเราเนี่ยอยู่ในตารางที่เรากำหนดไว้เห็นไหมครับ แต่ว่าจรวดของเราไปอยู่ตรงนู้นนะครับไปอยู่ตรงนู้นเราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรใช่ไหมครับเช่นเราสูบลมไป6ครั้งใช่ไหมครับหรือ5ครั้งไม่แน่ใจนะเราก็อาจจะสูบลมน้อยลงนะครับหรือเราอาจจะต้องสร้างสเกล ของตัวของเกจวัดความดันให้มันมาตรฐานแล้วเราก็ลดความเร็วลมหรือใส่ปริมาณน้ำให้น้อยลงหรือมากขึ้น ก็อยู่ที่นักเรียนจะต้องวิเคราะห์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกติกานิดนึงนะครับ <coughs> เมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปก็คือว่าไอ้ธงอันนี้ครับ มันจะเป็นจุดที่วัดจากธง ไปหาจุดที่เรายิงเนี่ย50 เมตรพอดีนะครับแล้วมันจะมีตารางอย่างละ1 เมตรนะครับ 1 2 3 4 5นะครับก็1 2 3 4 5ก็มีทั้งหมด25ช่อง แต่ละช่องเนี่ยจะมีคะแนนนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินไหมนะครับ แต่ละช่องเนี่ยจะมีคะแนนนะครับจะมีคะแนนซึ่งถ้าเรากำหนดว่าเราอยากจะให้จรวดขวดน้ำของเราตกที่จุดนี้ เราต้องยิงจากฐานเนี่ยครับ วิ่งมาแล้วก็ให้มาตกที่จุดนี้ก็จะได้คะแนนตามที่เรากำหนดไว้นะครับซึ่งนั่นคือกติกาที่เขาวางไว้นะครับในระดับประเทศ โอเคนะครับ สรุปแล้วนะครับที่เรากำลังทำอยู่ก็คือเรา ได้ ฐานยิงนะครับที่สามารถยิงจรวดได้จริงๆนะครับ2เราได้จรวดที่สามารถเคลื่อนที่มายังเป้าหมายที่เราต้องการนะครับซึ่งตอนนี้มันอาจจะไม่ตรงนะครับมันอาจจะไม่ตรงตำแหน่งที่เราต้องการแต่เราจะสามารถปรับแก้ได้หลังจากนี้นะครับตอนนี้จรวดของเราก็คือเลยมาตรงนี้เนาะ ดังนั้นวิธีการปรับแก้ของเราน่าจะเป็นการลดความดันลมครับ เพราะตอนนี้จรวดของเราค่อนข้างที่จะตรงแล้ว ลดความเร็วลมนะครับแล้วก็ปรับฐานนิดหน่อย แล้วก็ทดลองซ้ำนะครับให้มากที่สุดงั้นวันนี้ ต้อง ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจกติกาจรวดขวดน้ำระดับประเทศนะครับที่เขาได้กำหนดไว้ ก็จะส่งใบสมัครวันสุดท้ายคือวันที่15นะครับ15ซึ่งมันเป็นช่วงหยุดยาวพอดีนะครับดังนั้นนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะกลับบ้านกัน โดยคุณครูก็พยายามเต็มที่ครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการที่นักเรียนจะอยู่ที่โรงเรียนร่วมกันนะครับ เราก็เลยต้องทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมา งั้นในส่วนตัวก็ ขอขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ